สวัสดีครับ
สวัสดี วันนี้เราก็จะมากินแซลมอนดองแล้วก็กุ้งดองกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดกันเลยนะคะ คุณแม่ของพวกหนูทำเองลดต้นทุนไปเยอะเลยค่ะ วันนี้ก็จะมีข้าวสวย สาหร่าย
แซลมอนดอง
กุ้งดองค่ะ แล้วก็ซอสค่ะ
แล้วก็สาหร่ายครับ
เริ่มกินกันเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยมากครับ เดี๋ยวเราจะลองห่อสาหร่ายดูนะคะ โอ้อร่อยมากค่ะ
มาลองห่อสาหร่ายกัน
อร่อยมากๆเลยครับ มาค่ะ อ้าว อร่อยมากครับ บ๊ายบาย